มาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้ง
คนรุ่นใหม่ กล้าคิด กล้าทำ กล้านำ กล้าพัฒนา ได้เวลายกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องบ้านเรา ตำบลแม่ยางร้องต้องเดินหน้า เลือกกลุ่มแม่ยางร้องก้าวหน้า โปรดเลือกเบอร์4เบอร์4เลือกเอกรนันตะแก้วเฮียวัดเบอร์4บัตรนายกกาเบอร์4เพื่อเข้ามาทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ยางร้อง คนรุ่นใหม่ ประสานงานจริงทำงานไวใส่ใจทุกปัญหาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพ่อแม่พี่น้องทุกคน ใกล้ชิดประชาชน ดูแลทั่วถึงเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น เศรษฐกิจจะดี เริ่มต้นที่ท้องถิ่น เข้าคูหากาเบอร์4เบอร์4เบอร์4
ขอโอกาสแน่เด้อถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี
เอกรนันตะแก้ว เฮียวัด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิศวกรรมไฟฟ้า ด้วยวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่ มีความรู้ มีความสามารถที่จะพัฒนาบ้านเรา ปรับปรุงถนนหนทาง ไฟฟ้าส่องสว่าง ส่งเสริมการกีฬา ส่งเสริมกลุ่มอาชีพ สนับสนุนอสม อปพร อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องบ้านเรา ประสานงานได้ทุกภาคส่วน ขออาสาทำงาน เพื่อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา กลุ่มแม่ยางร้องก้าวหน้า เราทำงานเป็นทีม พร้อมด้วยทีมงานบริหารมืออาชีพ ธัญพรวงศายคำ หรือแนน น้ำดื่มนิวโพทอง เป็นรองนายก สุภพงษ์เดชพรหมหรือหนานสวง เป็นรองนายก ลักซ์อินจันทร์อดีตสอบตกุ้ง เป็นเลขานุการ มาร่วมขับเคลื่อนหมู่บ้านของเรา ตำบลของเราไปด้วยกัน ทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องมีค่า อายุครบ 18 ปีขึ้นไป ออกมาใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เลือกคนดี เลือกคนเก่ง เลือกคนรุ่นใหม่ กาเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เอกรนันตะแก้ว เฮียวัด เบอร์ 4 เข้ามาเป็น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ยางร้อง พลังคนรุ่นใหม่ ขับเคลื่อนบ้านเราให้ก้าวหน้า
ก็ยังบ่เศร้า ฮักจนฮอดมื้อนี้